ภาพขึ้นชัดเจนแล้ว โอเคนะครับ โอเคแปลว่าตกลง อัดใหม่พี่ โอเคนะครับสำหรับแหล่งน้ำนะแหล่งน้ำเมื่อกี้ที่ให้ดูแผนที่ของเมืองแมนเชสเตอร์และลิเวอร์พูลก็คือ เป็นปากแม่น้ำนะครับเมื่อมีใครปิดปากแม่น้ำแล้วเนี่ยทำให้คนที่อยู่ในเมืองด้านในเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้น สองเมืองนี้ก็เลยทะเลาะกัน นะครับก็เลยเป็นเหตุจนถึงปัจจุบันนะครับเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลด้วยอ่ะต่อมาแหล่งน้ำที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับก็คือแหล่งน้ำใต้ดิน นะในพื้นที่ของยุโรปเองในบริเวณแม่น้ำนะครับพบแหล่งน้ำที่อยู่ใต้ดินเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือทำไมถึงมีน้ำบาดาลอยู่ในแถบของแม่น้ำเป็นจำนวนมากนะครับแหล่งน้ำบาดาลสามารถพบได้ทั้งทุกที่ทุกพื้นที่มีแหล่งน้ำบาดาลหมด แต่จะเยอะหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ แม่น้ำในทวีปนั้นๆด้วยนะครับ ต่อมา แร่ธาตุนะครับและพลังงาน แร่ส่วนใหญ่ในทวีปยุโรปนะครับ ที่พบ แหล่งแร่ เป็นจำนวนมากนั่นก็คือแร่เหล็กและถ่านหิน เหล็กและถ่านหินเป็น แร่ที่สำคัญในระบบ อุตสาหกรรม นะครับ เหล็กชั้นดีหรือถ่านหินที่ใช้ในการผลิตแหล่งพลังงานเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในยุโรปนะครับ นอกจาก เหล็กแล้วยังมีปิโตรเลียมนะครับในแบบเรียนของนักเรียนอยู่หน้าสองร้อยยี่สิบหกนะครับสามารถเปิดตามไปได้ ปิโตรเลียมนะครับเป็นแหล่งเชื้อเพลิงที่สำคัญก็สามารถพบได้ในยุโรปตอนเหนือ นะครับยุโรปตอนเหนือก็คือในแถบทะเลบอลติกสแกนดิเนเวียเนี่ยพบแหล่งพลังงานปิโตรเลียมเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ก๊าซนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือถ่านหินนะครับถ่านหินมีส่วนสำคัญในการเป็น เชื้อเพลิงแทนน้ำมัน นะครับในสมัยก่อนรถไฟต่างๆใช้พลังงานถ่านหิน นะครับ แร่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือทองแดง ทองแดงเป็นแหล่งที่ใช้ในการผลิตอุปกรณ์ทางไฟฟ้า เครื่องมือทางการไฟฟ้านะครับ บ็อกไซต์นะครับใช้ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับและสุดท้ายก็คือปรอทปรอทใช้ในอุตสาหกรรมผลิตอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์และอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นแร่ที่สำคัญเลยในยุโรปนะครับ ที่ขึ้นชื่อเลยก็คือเหล็ก เหล็กที่สำคัญเหล็กที่ดีที่สุดอยู่ที่ประเทศในแถบเยอรมนี แถบตอนเหนือ นะครับในสมัยก่อนเนี่ย สงครามโลกเกิดขึ้น นะเพราะ ประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องการประเทศแต่ต้องการแหล่งทรัพยากรของประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นถ่านหินเหล็กน้ำมันปิโตรเลียมทองแดง เพราะเป็นส่วนสำคัญในการนำแหล่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมาผลิตในนิคมอุตสาหกรรม ถ้านักเรียนมองจากสัญลักษณ์ในใน ในจอ PowerPoint เนี่ยจะเห็นนะครับสีแดงเนี่ยทองแดงกระจายอยู่ทุกพื้นที่เลย ถ่านหินนะครับจะอยู่ตรงแถบตรงกลาง น้ำมันดิบเนี่ยจะพบในแถบทะเลเหนือ รัสเซียเนี่ยรัสเซียเองก็มีน้ำมันดิบเหล็กนะครับจะอยู่ส่วนมากส่วนมากจะอยู่ในแถบของเยอรมนี ประเทศเยอรมนีเนี่ยมีแหล่งเหล็กเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นฉายาอินทรีเหล็กเยอรมันเนี่ยก็คือเป็นประเทศที่ผลิตเหล็กออกมาเยอะ นะครับนี่คือ ทรัพยากรทางธรรมชาติด้านแร่ธาตุและพลังงานต่อมาสุดท้ายเลย นะครับมีต้นไม้มีแหล่งทรัพยากรมีแหล่งแร่ธาตุแล้วต่อมาก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแถบยุโรป นั่นก็คือสัตว์ป่า สัตว์ป่าที่สำคัญมีเยอะมากในแถบยุโรปแต่ละชนิดก็บ่งบอกถึงพื้นที่และ การอาศัยอยู่ของสัตว์ อย่างแรก หมีขั้วโลก หมีขั้วโลกส่วนใหญ่จะพบอยู่ในแถบตอนเหนือ นะครับซีกโลกเหนือหรือในแถบอาร์กติก หมีขั้วโลกมีลักษณะเป็นขนเนี่ยเป็นสีใสหรือสีขาว นะครับล่าแมวน้ำเป็นอาหาร และปลา ฉะนั้นหมีขั้วโลกจะอาศัยอยู่ในแถบที่เขาเรียกว่า ลักษณะอากาศแบบทุนดาและไทกาแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ทุนดาก็คือทุ่งน้ำแข็ง นะครับ นะเอาไปเลี้ยงไหม อย่างที่สองนะครับกวางเรนเดียร์ นะครับกวางเรนเดียร์ ส่วนใหญ่กวางเรนเดียร์จะพบในแถบมหาสมุทรอาร์กติกนะครับ ชาวเลปนะครับชอบนำกวางเรนเดียร์เนี่ยมาเลี้ยงเพื่อเอาเป็นสัตว์ลากเลื่อน นะครับลากล้อเลื่อน เอากวางเรนเดียร์มาแทนม้า ลากล้อเลื่อนในน้ำแข็งนะครับแต่บางพื้นที่ก็ใช้หมาป่า ฝูงหมาป่าในการฝึกให้เชื่องแล้วก็นำมาลากล้อเลื่อน แล้วแต่พื้นที่นะครับบางพื้นที่เนี่ยอย่างในแถบของรัสเซียหรือแถบทะเล สแกนดิเนเวียซึ่งเป็นทุ่งน้ำแข็งเนี่ยกวางเรนเดียร์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ทนต่อความหนาวได้ดีและขาที่ยาวสามารถเดินในน้ำแข็งได้ เดินในหิมะได้ดี บางพื้นที่นะครับจะล่ากวางเรนเดียร์เพื่อนำหนังเนี่ยมาทำเครื่องนุ่งห่ม อย่างในรัสเซียเนี่ย เสื้อขนสัตว์หรือหมวกกันหนาวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำมาจากหนังกวางเรนเดียร์ทั้งนั้นนะครับให้ความอบอุ่น อันนี้ถือว่าเป็นวิถีชีวิตแล้วก็การดำเนินชีวิตเพื่อการอยู่รอด บางคนอาจจะมองว่าการล่าสัตว์เป็นสิ่งที่โหดร้ายแต่มนุษย์เนี่ยในพื้นที่ที่อยู่ในสภาพอากาศที่โหดร้ายเนี่ยการล่าสัตว์คือการดำรงชีวิตของเขา ถ้าไม่มีขนขนเสื้อที่ทำมาจากขนสัตว์เนี่ยการให้ความอบอุ่นของร่างกายก็น้อยนะครับทำให้หนาวเสียชีวิตได้นะต่อมาอ่ะมีเกร็ดความรู้กวางเรนเดียร์เป็นที่รู้จักในฐานะสัตว์ลากเลื่อนของซานตาคลอสอ่านั้นเป็นหนึ่งในไฮไลท์เลยนะครับ ต่อมานี่อันนี้เพื่อนพวกเรารู้จักไหมไบซันนะครับไบซันสายพันธุ์ยุโรปไบซันเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับตระกูลเดียวกับกระทิงหรือควายควายป่าแต่ไบซันเนี่ยตัวใหญ่กว่าขนหนากว่านะครับเป็นสัตว์ที่แข็งแรงมากนะครับกระทิงเป็นกระทิงก็ได้เป็นตระกูลควายก็ได้เป็นตระกูลกระทิงก็ได้นะครับพบส่วนมากในแถบโปแลนด์เบลารุสรัสเซียและยูเครนเป็นสัตว์ขนหนาเลี้ยงลูกด้วยนมคนนิยมล่าไบซันมาเป็นอาหารล่าไบซันมาเป็นอาหารและนำขนเนี่ยมาทำชุดกันหนาวเพราะฉะนั้นนะครับในแถบที่อยู่ทางยุโรปเหนือสัตว์ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ที่มีขนยาวขนหนาและที่สำคัญก็คือการล่าสัตว์ของชาวยุโรปเหนือเนี่ยจะนำขนและหนังเนี่ยมาทำเป็นชุดเพื่อกันความหนาวนะครับต่อจากไบซันนี่ตัวอะไรเอ่ยบีเวอร์บีเวอร์เนี่ยเป็นสัตว์ฟันแทะหนึ่งในตระกูลหนูนะครับตระกูลเดียวกับหนูยักษ์ถ้าอย่างในของบราซิลก็มีหนูขนาดใหญ่ท่านนักเรียนเคยดูไหมในสารคดีงูอนาคอนดาล่าหนูยักษ์นะครับบีเวอร์เป็นสัตว์ตระกูลหนูเหมือนกันนะครับเป็นสายพันธุ์ยูเรเซียก็คือพบได้ทั้งยุโรปทั้งยุโรปตะวันตกถึงรัสเซียแต่ส่วนใหญ่บีเวอร์จะอยู่ในแถบแม่น้ำและแม่น้ำที่บีเวอร์จะอาศัยอยู่น้ำต้องมีความเย็นพอสมควรไม่ใช่บีเวอร์จะไปอยู่ได้ทุกที่นะบีเวอร์อยู่ในยุโรปทั่วไปก็จริงแต่บีเวอร์จะทำรังและส่วนใหญ่เขาบอกว่าบีเวอร์เนี่ยเป็นนักสร้างเขื่อนสร้างเขื่อนที่ไหนที่น้ำไหลแรงบีเวอร์จะกัดต้นไม้ไปวางกั้นเป็นเหมือนกับผนังกั้นน้ำเขาเลยเรียกว่าเป็นนักสร้างเขื่อนนะครับแม่น้ำบางทีทั้งเส้นเนี่ยบีเวอร์ถ้าอยู่เป็นฝูงเนี่ยก็จะกัดแล้วเอาต้นไม้มากองกันในแม่น้ำเป็นเหมือนกับกำแพงกั้นน้ำเลยเหมือนกับเขื่อนย่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นบีเวอร์เป็นสัตว์นะเลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่นะครับตัวประมาณสุนัขได้เลยนะครับหนูสายพันธุ์ยักษ์ อ่าอีกที่หนึ่งอย่างก็คือ นกฟลามิงโกนะครับ นกคอยาวปากสีชมพูอยู่ด้วยกันเป็นฝูงส่วนใหญ่นกฟลามิงโกจะอาศัยอยู่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ใครเคยดูสารคดีนกฟลามิงโก นะครับ นกฟลามิงโกส่วนใหญ่จะอยู่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็คือตอนใต้นะครับยุโรป ฝรั่งเศสอิตาลีกรีกเนี่ยโซนนี้ โซนทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ต่อมา สิ่งที่พวกเราชอบ ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเนี่ยเป็นปลาที่วางไข่ในน้ำจืดนะครับแต่ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเค็ม งงไหม เป็นปลาที่สามารถอยู่ได้สองน้ำ <laughs> สามารถ กลับมาวางไข่ในแหล่งน้ำจืด นะครับก็คือในแม่น้ำ แต่ว่ายออกทะเลได้ นะครับส่วนใหญ่ปลาแซลมอนจะอยู่ในแถบนอร์เวย์ ในแถบสแกนดิเนเวียนะครับ ในแถบยุโรปตอนเหนือนั้นปลาแซลมอนเนี่ย ปัจจุบัน น้อยลงเป็นอย่างมาก ทำไมปลาแซลมอนถึงน้อยลงแซลมอนธรรมชาตินะครับน้อยลงเพราะว่ามนุษย์ปัจจุบันเนี่ยสร้างเขื่อน สร้างแหล่งกั้นน้ำสร้างสะพาน ทำให้ปลาแซลมอนพวกนี้เนี่ยไม่สามารถกลับมาวางไข่ที่เดิมได้ ปลาแซลมอนเป็นสัตว์ชนิดที่เรียกว่าเกิดที่ไหนต้องกลับมาวางไข่ที่นั่น ถึงจะว่ายออกทะเลไปไกลแค่ไหนจะต้องกลับมาวางไข่ที่ตัวเองเกิด ถ้ามีอะไรมาสร้างทางกั้นน้ำ หรือมาสร้างกั้นแหล่งน้ำที่เขาจะต้องกลับไปเนี่ยเขากลับไม่ได้เขาก็ตายที่นั่นเลย นะเป็นสัตว์ที่ ลำบากแค่ไหนก็จะต้องกลับมาที่เดิมให้ได้ นะครับแต่ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในทะเลปัจจุบันนี้แซลมอนที่เราบริโภคกันไม่ว่าจะเป็นในซูชิในอาหารญี่ปุ่นเป็นแซลมอนแบบฟาร์ม ถูกเลี้ยงในทะเล เป็นแซลมอนฟาร์มนะครับเลี้ยงในทะเล เพราะเนื่องด้วยการต้องการบริโภคเนื้อแซลมอนมีจำนวนมากปลาแซลมอนก็ค่อยๆลดสูญหายไปจนเหลือกับแซลมอนสายพันธุ์ที่เขาเพาะพันธุ์มาเพื่อเลี้ยงฟาร์มโดยเฉพาะ ตัวจะมีขนาดเล็กกว่า นะแต่แซลมอนนอร์เวย์เนี่ยถือว่าเป็นแซลมอนที่ดีที่สุดในโลก คนก็เลยนิยมล่า นะครับไข่ปลาแซลมอน แล้วก็ตัวปลาแซลมอนเองนะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า สัตว์ต่างๆนะครับที่ไม่ได้อยู่ในรูปยกตัวอย่างไม่ได้อยู่ในรูป เห็นไหมมีวาฬเพชฌฆาต วอลรัสวอลรัสก็คือแมวน้ำที่มีเขี้ยวยาวๆเนี่ยกวางเรนเดียร์ ส่วนใหญ่แมวน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ซีกโลกเหนือนะครับถ้าเป็นหมาป่ากระต่ายป่า นก หรือแพะภูเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็สู่ทางยุโรปตอนใต้ที่เป็นแหล่งทะเลและภูเขา นะเพราะฉะนั้นลักษณะของสัตว์แต่ละชนิด หมาป่าหมีป่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแถบ เขตอบอุ่น เพราะฉะนั้นลักษณะของสัตว์ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะทางธรรมชาติด้วย อ่ะ อันนี้หมดกี่โมง หมดแล้วเนาะ โอเคนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตสรุปเนื้อหาที่เราได้เรียน นะลักษณะทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นพืช ที่ขึ้นมาก็ มีลักษณะแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ แหล่งน้ำดิน แร่ธาตุ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะพื้นที่ รวมทั้งสิ่งมีชีวิตนะครับที่มีความ สำคัญต่อระบบนิเวศนั่นก็คือสัตว์ป่า นะครับแต่ละชนิดเนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติของทวีปยุโรปทั้งหมดเลย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับหมดชั่วโมงลงแล้วนะครับเดี๋ยว ชั่วโมงหน้า นะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประชากร นะครับชั่วโมงหน้าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประชากรในทวีปยุโรปนะครับ อ่ะสำหรับชั่วโมงนี้หมดชั่วโมงลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าหัวหน้าบอกทำความเคารพเลยครับ